เฮ้ย เชิญครับ เอาเรื่องไหนก่อน โอ้ยเอาไว้ที่หลังก็ได้มันมีเรื่องอื่นเยอะแยะมากมาย
เอากรณีรูปล่าสุดที่ลงความหมาย
เอาไว้ที่หลังก็ได้เอาเรียงเป็นเรื่องๆไม่ดีเหรอ
พี่หนุ่มจะเอาเรื่องไหนก่อนจะได้
มาแล้วแต่มีเรื่องไหนบ้างวันนี้คุยเรื่องไหนบ้าง
เอาเรื่องล่าสุดก่อนก็ได้ที่พ่อโพสต์
เอาเรื่องล่าสุดใช่ไหมครับ
ทุบใครคะ
อ๋ออยากกินปู ก็คือเป็นคนชอบกินอาหารทะเลอยู่แล้วแล้วก็ลงไปก็ไม่ได้มีความหมายอะไรก็คือแค่อยากกินปูแล้วก็แบบเวลากินปูก็ต้องทุบปูก่อนแล้วก็แกะแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยอย่าไปคิดกันเยอะ
ต้องไปกินแถวทองหล่อไหมครับ
อะไรนะ
ต้องไปกินแถวทองหล่อไหมครับ
อะไรนะ
ต้องไปกินปูแถวทองหล่อไหมครับ
เฮ้ยเป็นนะปูมีเยอะแยะมากมายกินที่ไหนก็ได้ นะฮะแต่ทองหล่อก็น่าจะดีนะ
ต้องไปกินตอนบ่ายโมงไหมครับบ่ายโมงบ่ายสอง
เมื่อไหร่ก็ได้ทุกเมื่อ
เป็นยังไงบ้างกับการที่เขาเข้าไปแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาท
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยคือก็งงอยู่เหมือนกันนะครับต้องใช้คำว่างงคือโอเคต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะเราแยกกันก่อนนะครับไอ้เรื่องของภาพที่ลงก็คือเป็นภาพที่ผมจะลงอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของผมนะฮะแต่เรากำลังจะพูดถึงเราของคุณปูมัณฑนานะครับที่ได้มีการไปแจ้งความผมกับทนายแก้ว ที่สน.ทองหล่อนะครับคือเรื่องนี้ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่า เป็นสิทธิ์ของคุณปูที่คุณปูจะเข้าใจว่าผมไปหมิ่นประมาทหรือจะไปร่วมสนับสนุนทนายแก้วให้หมิ่นประมาทเป็นสิทธิ์ของคุณปูเลยนะครับแต่ต้องบอกคุณปูด้วยว่า ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นน่ะผมก็เชื่อว่าไปถามนักกฎหมายหลายๆท่านคุณปูจะรู้นะครับว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ผมจะไปสนับสนุนหรือไปหมิ่นประมาทคุณ เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเหมือนกับคุณปูก็พยายามที่จะบอกว่าผมไปใช้คำว่าโบ๊ะบะ นะหรือว่าไปสนับสนุนทนายแก้วผมคำว่าโบ๊ะบะมันคืออะไร ผมอ่ะยืนอยู่ข้างคุณปูด้วยซ้ำนะ ผมอ่ะถามทนายแก้วให้ในรายการว่า แก้ว มันมีคนบอกว่าคุณเนี่ยไม่เอาเงินไปคืนเขาทั้งหมดคุณคืนไปแค่100,000คุณเหลือ 50,000 ทำไม แก้วเขาบอกว่าอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้ครับผมทำงานไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะเท่าที่จำได้นะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็บอกอ้าวคุณเป็นทนายความคุณไม่โบ๊ะบะเลยอ่ะเท่าที่ทราบมาเขาบอกคุณไม่โบ๊ะบะคุณต้องโบ๊ะบะคุณต้องเร่งรีบคุณต้องจัดการให้มันเร็วหน่อยอะไรแบบเนี้ยแก้วเขาบอกอ๋อไม่ได้แล้วครับจะให้เขาไปนู่นไปนี่ไปด่าคนไปผมทำไม่ได้ ถามว่า ผิดตรงไหน ถ้าเกิดว่าผมจะผิด ในการตั้งคำถามในฐานะของคนเป็นสื่อว่าทำไมคุณถึงไม่เอาเงินไปใช้เขา คนที่ยืนตรงนี้ก็ผิดหมดนะเพราะคุณเป็นสื่อคุณต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอาพี่หนุ่มเนี่ยอย่างคุณมาพูดกับผมเนี่ยมาถามผมอย่างเงี้ยผมก็ต้องตอบ ถูกไหมครับว่ามันมีข้อเท็จจริงอะไรเกิดขึ้นบ้างผมก็ตอบไปถึงเวลาตอบเสร็จปุ๊บกลายเป็นถูกไปแจ้งความมันเป็นแฟร์มันแฟร์กับทางสื่อหรือทุกคนไหมฮะ ผมว่ามันไม่แฟร์เพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิ์ของคุณปูแต่สุดท้ายอ่ะถ้าเกิดว่ามันถูกพิสูจน์ไปแล้วนะครับว่า ผมไม่ได้หมิ่นประมาทคุณน่ะเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้ปล่อยผ่านนะฮะผมจะใจดีกับคนที่มีเหตุและผลแต่ถ้าคนไม่มีเหตุและผลผมไม่ใจดีด้วยนะครับผมก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีกับนะฮะในข้อหาที่คุณไปแจ้งความเท็จนะครับกลั่นแกล้งผู้อื่นให้รับโทษทางอาญาคุณลองไปเปิด ข้อกฎหมายดูดีๆนะครับหรือไปถามทางทนายของคุณดูนะครับคือ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าในบางครั้งเนี่ย คุณได้รับคำปรึกษาจากใครมาเนี่ยผมไม่ทราบนะฮะแต่เวลาติดคุกเนี่ยผมบอกนะว่าทนายไม่ได้ติดนะ คือตัวความต่างหากที่เป็นคนจะติดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำอะไรคุณคิดให้ดีๆนะครับ
พี่หนุ่มรู้สึกอย่างการก่อนหน้านี้ที่แพร่ข่าวว่าทนายจากรายการโหนกระแส มันพาดพิงถึงรายการเรามันทำให้รายการเสื่อมเสียตรงนี้พี่หนุ่ม
คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าโหนกระแสเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถูกกล่าวอ้างอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเอะอะอะไรก็ต้องโหนกระแสเอะอะอะไรก็ต้องโหนกระแสคือผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณจริงๆที่ทุกคนคาดหวังกับรายการโหนกระแสคาดหวังกับผมแต่ผมเองอ่ะได้มีการพูดไปหลายๆครั้งแล้วว่า โหนกระแสเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ถือกฎหมายนะครับเราไม่ใช่ศาล เราไม่ใช่ตำรวจนะครับเราเป็นแค่กระบอกเสียงแต่กระบอกเสียงก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องนำเสนอหรือต้องพูด ให้กับเรื่องราวในทุกๆเรื่องราวของสังคม เพราะว่าเรามีรายการอยู่เนี่ย หนึ่งรายการ <laughs> มีพิธีกรอยู่คนเดียวแล้วออกรายการก็คือ อาทิตย์ละ5 วันคือ มันก็มีเรื่องราวที่แบบคนร้องมาเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจในมุมของจุดยืนของรายการด้วยนะครับคือบางครั้งเนี่ยอย่างเรื่องของคุณปูอย่างเงี้ยที่แบบมันมาพูดบอกว่าโหนกระแสไม่ได้นำเสนอ โหผมไม่อยากนำเสนอผมอยากนำเสนอจะตายคุณปูก็บอกมาสิว่าคุณปูอยากมาออกผมก็อยากให้มาออกผมได้เรตติ้งผมไม่อยากคุณโอ้โหคุณเป็นตัวเรตติ้งอยู่แล้วทำไมใครจะไม่อยากได้ถูกไหมฮะอยากได้แต่ผมไม่ทราบคุณอยากจะมา ถ้าผมรู้ว่าคุณอยากจะมาเนี่ยผมเชิญคุณอยู่แล้วนะฮะแต่วันนี้มันผ่านจุดนั้นไปแล้ว วันนี้มันเป็นเรื่องคดีความแล้วเพราะฉะนั้นมันคงย้อนกลับมาไม่ได้
จริงๆก่อนหน้านี้ไม่เคยติดต่อให้มาออกไหมครับในกรณีที่เรื่องการยืมเงิน
เคยนะครับอ๋อเรื่องการยืมเงินไม่เคยนะฮะไม่เคยเพราะว่าอยู่ดีๆเขามีการโพสต์ถึงคนใดคนหนึ่งผมก็ไม่รู้ด้วยตอนหลังถึงได้มารู้เป็นทนายแก้วพอรู้เป็นทนายแก้วผมก็เลยถามทนายแก้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในรายการเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะผมก็ยังพูดในรายการว่าถ้าคุณปูพร้อมก็หรือ คุณก็มาออกได้ จะได้มาเจอกันจะได้คุยให้มันจบกันไปเพราะเห็นบอกอยากจะมาออกก็มาได้ผมก็พูด ผมจะไปนั่งหมิ่นประมาทคุณเพื่ออะไรคุณไม่ได้เป็นคู่กรณีกับผมแล้วผมก็ไม่ได้ไปจงจิตจงชังอะไรคุณแล้วเราก็เคยรู้จักกันมาก่อนมันไม่ใช่เหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นก็คือแต่ก็เป็นสิทธิ์ของคุณปูถ้าคุณปูจะเข้าใจแบบนั้นหรือฟังใครมาก็เป็นสิทธิ์ของคุณปู
ซึ่งตัวพี่ปูเองเขาบอกว่าเขาเป็นดาราชื่อดังมีตำแหน่งรองรับที่ตัวพี่หนุ่มเองอะทำให้เขาเสียชื่อเสียงเขาก็เลยแบบทนไม่ไหวก็ไปแจ้ง
ผมทำให้เขาเสียชื่อเสียงตรงไหนผมยังคิดไม่ออกเลย
เขาบอกว่าหมิ่นประมาททำให้สังคมเกลียดชัง
เพราะว่ามี
ตรงไหนอะ คำว่าโบ๊ะบะ คำที่ผมบอกว่าแก้วคุณรับเงินเข้ามาทำไมคุณแบบไม่จัดการให้เขาคุณไม่โบ๊ะบะให้เขาเลย คำว่าโบ๊ะบะคืออะไรคือทำไมคุณไม่รีบจัดการคุณไม่แบบจังหวะคุณมันไม่ได้เหรอคุณต้องรีบทำให้เขาสิ หมิ่นประมาทตรงไหน
หรือว่าเป็นเพราะว่าพี่หนุ่มอาจจะขออนุญาตนะเข้าข้างทนายแก้วหรือเปล่า
ถ้าผมเข้าข้างทนายแก้วผมจะไม่ถามแบบนั้นนะแก้วหรอก
อาจจะสนิทกัน
ถ้าผมเป็นแก้วผมโดนถามแบบนั้นผมอายนะ คุณไม่คืนเงินกับเขาเหรอธรรมดาคุณเขาบอกว่าเขาทนายความคนอื่นเขา1,000เดียวเองคุณไปเรียกเขาอย่างเงี้ยคุณเกินไปหรือเปล่า นี่ผมเข้าข้างทนายแก้วเหรอ
แสดงว่าการสอบถามทนายแก้วก็คือใช้มาตรฐานของความเป็นโหนกระแสคือเป็นกลาง
ใช่แต่มันอาจจะเป็นสไตล์ของพี่ที่ถามแต่พี่ก็ต้องการให้ได้รู้ข้อเท็จจริงว่า ตกลงแก้วอ่ะเอาเงินเข้ามาแล้วไม่คืนเขาจริงไหม แต่ถ้าคุณปูรู้สึกว่าเขาโอเคเขาเสียหายกับคำตอบของทนายแก้ว มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไงฮะแต่ผมก็มองว่าทนายแก้วเขาก็มีสิทธิ์ชี้แจงเพราะในวันที่มีการโพสต์เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทนายแก้วเขาก็เสียหายนะในมุมของเขาว่าอ้าว ก็ในเมื่อผมรับงานมาแล้วแล้วคุณมาเลิก ไม่ให้ผมทำผม ก็คืนในจำนวนนี้ไปแต่อีกส่วนหนึ่งผมก็เก็บไว้ส่วนคุณปูจะเอาคืนหรือไม่เอาคืนเรื่องของเงินก็เป็นสิทธิ์ของคุณปูแต่ผมตัวพี่เองไม่เกี่ยว พี่เป็นแค่สื่อแล้วก็ถามให้เท่านั้นเอง
จริงๆคือจะใช้มาตรการของ เดียวกับพี่ฟิล์มไหมครับที่บอกถ้าหมายมาถึงหมายเรียกมาถึงก็จะ ฟ้องกลับ
แบบนั้นเลยครับ
ก็คือใช้มาตรการเดียวกับของฟิล์ม
คือของกรณีพี่ปูนี่พี่หนุ่มเตรียมรับมือหรือว่าตั้งรับยังไงบ้าง
ถูกต้อง เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องรับมืออะไรเลยครับว่าไปตามข้อเท็จจริงเลยและผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยก็เห็นอยู่แล้วคนที่ดูรายการเห็นอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องนักกฎหมายด้วยคือเห็นอยู่ก็รู้อยู่แล้วว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร นะครับผมไม่ได้ไปพูดนะว่า เฮ้ยคุณปูเขาอย่างนั้นอย่างนี้คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมถึงมาโทษทนายแก้วไม่ใช่นะผมไม่ได้พูดแบบนั้นนะคุณไปดูซะใหม่ นะ
อย่างน้อยก็คือกรณีนี้ก็คือกลั่นแกล้งให้เราได้รับโทษอาญา
สำหรับผมผมมองแบบนั้น
ส่วนตัวพี่หนุ่มรู้จักพี่ปูไหมคะในฐานะนักแสดงเคยร่วมงานอะไรอย่างนี้ด้วยกันไหมคะ
ผมไม่ได้สนิทกับคุณปูนะฮะแต่ว่าเคยรู้จักก็คืออาจจะผ่านๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมคงก็อย่างที่เขาบอกเขาเป็นดาราดัง แต่ผมไม่ดังไงผมก็เลย อาจจะไปเอื้อมไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้
ถ้าเขาจะมีไก่เกลี่ยพี่หนุ่มโอเคไหมครับหรือว่าให้ไปเจอ
มันเกินการไกล่เกลี่ยไปแล้วครับแล้วผมไม่จำเป็นต้องไกล่เกลี่ยกับคุณด้วย ในเมื่อคุณ มาแจ้งความผมบอกว่าผมไปหมิ่นประมาทคุณ ก็ว่าไปตามสิทธิ์ของคุณเท่านั้นเองผมก็ว่าไปตามสิทธิ์ของผมแล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้นคือสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าตำรวจเองเนี่ยก็น่าจะมีดุลยพินิจนะฮะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร